ถ้าเราเดินนี่คือเดียวเรามาเลยนะนะยันแนวนะที่บอลยุบปั๊บเราเพเราเบรกเขาเยอะ
เอายังนะเออเป็นไงบ้างไฟต์นี้
ก็เสีย เสียดายครับผม
ไปได้อะเฮ้ยเรารู้เปล่าว่าว่าว่ามีจังหวะที่เราพาข้ามมาถึงละข้ามมายันเรา
ให้เรา
แล้วก็กลางยกสุดท้ายรู้สึกจะ
เหลือแค่เสมอ
เหลือแค่เสมอด้วยนะเออ เรารู้ป่ะ
รู้รู้ครับก็
ผลผลบทสรุปมันออกมาก็คือเราเราเราก็แพ้นะก็ก็ก็เราก็เสียดายนะแต่คิดว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นไปได้นี่จุดที่เราคิดว่าเราควรจะชนะนะจุดไหน
น่าจะต่อยออกอาการครับ เพราะว่าผมไม่ออกอาการเลย
เหรอยกห้าก็ทำได้ทั้งยกด้วย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหมอก่อนหมอก่อนเลยหมอก่อนเลย อ่าโอเค ก็อ่ะแต่จริงๆต่อยดีต่อยดีต้องยอมรับเลยว่าวันนี้เราต่อยดีนะแล้วก็ต่อยได้ลุ้นมากๆเลยอ่ะฝากคุณเยสซีหน่อยวันนี้ น่าจะโอเคละเออ
ก็เอ่อขอโทษเอ่อพี่น้องทางบ้านทุกคนครับผมเต็มที่แล้วครับเสียดายมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับผมครับ
บาย
ขอดูแผลแป๊บนึงได้ไหมอ่าโอเคได้ได้ได้อ่าไปไปหลังไม่เป็นไร
นี่ก็มาปฐมพยาบาลบาดแผลครับ
อ่ะเลยเดี๋ยวถอดนวมด้วยแล้วเดี๋ยวพาไปเย็บแผลครับ
ไงบ้างนมเฮ้ยได้แผลเลยวะเนี่ยได้แผลเลย ก็คือในเท่ากับว่าในในรอบปูนเสือเนี่ย เรายัง
มีสิทธิ์เข้าเลย
ยังได้ เอามีสิทธิ์เข้าก็คือได้ลุ้นอีกไฟต์นึงอะเนาะอ๋อได้ลุ้นแล้วเป็นไงบ้างไฟต์นี้ไปพลาดโดนตอนไหนเนี่ย
โดนยกห้าครับ
ยกสุดท้าย
ครับ
เฮ้ยยกสุดท้ายนี่จะจะจะหลอกเขาวินกับจะหล่อๆแล้วนะไปพลาดโดนนะ
ครับ
เออไปตั้งรับมากเกินไป แล้วเป็นไงบ้างวันนี้คู่ต่อสู้เราต่อยเป็นไงบ้าง
ไม่เท่าไหร่ครับต่อยแย่เองครับ
ไม่หมายหมายถึงคู่ต่อสู้หรือตัวเรา
ตัวผม
ตัวเราโอเคโอเคก็คือเราค่อนข้างจะต่อยเราเราเราให้คะแนนตัวเรายังไงครับ ถ้าสักสิบเต็มคะแนนเนี่ยให้เท่าไหร่
สักประมาณหกเจ็ดครับ
เจ็ดอืมมีอะไรที่เราคิดว่าต้องไปปรับปรุงไปแก้ไขบ้างถ้าจะเข้ารอบลึกๆมวยรอบปูนเสือเนี่ย
ต้องซ้อมหนักกว่านี้ครับ
โอ้ต้องซ้อมหนักกว่านี้อ่ะลูกพี่ว่าไงบ้างอ่ะเทรนเนอร์ทีมงานว่าไงบ้าง
โอ้โหไม่เป็นครับ
ไม่ว่า ไม่ว่าไม่รู้จะว่าไงอ่ะโอเคฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
โอเคฝาก
ครับ วันนี้ก็ต่อยไม่ค่อยดีครับ ก็ฝากเชียร์ไฟต์ต่อไปด้วยครับทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ไปเย็บเย็บ.